จิกไข่
กาจิกไข่
กาจิกไข่
พระพายล้มสิงขอน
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 วานอนหักด่าน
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 พระการเปิดโลก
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 โคกนาสา
โคนาสา
โคกนาสา
โคนาสา
อินทราขว้างจักร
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 พระลักษณ์ห้ามพล
พระห้ามพล
พระลักษณ์ห้ามพล
พระลักษณ์ห้ามพล
ผจญช้างสาร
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 หนุมานถวายแหวน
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 ล่วงแดนเฮลา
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 นาคาพ่นไฟกาฬ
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 หักด่านลมกด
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 องคตควงพระขัน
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 ฤาษีลืมยาน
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 หนุมานจองถนน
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 ตรง ไหว้